ที บี สองหนึ่งตัวนี้นะครับผมอาการคือเปิดเปิดติดติดดับดับนะครับผมไฟแสดงสถานะติดบ้างดับบ้างติดบ้างดับบ้างเชื่อมต่อบ้างไม่เชื่อมต่อบ้างนะครับผมก็ปัญหาที่แก้ได้นะครับผมที่ผมแก้ก็คือเจอนะครับก็คือ ตัว capa สองฝั่งนี้นะครับของ regulator ห้าโวลต์ให้กับบลูทูธนะครับผม ก็ค่าเดิมเนาะค่าเดิมตัวเล็กนะครับมันอยู่ที่ของ ซี หก นะครับอยู่ที่
ตอนนี้ครับผมก็ทำการ
อ่า
C นะครับผม C นะครับเสียงแหลมนะครับผม
สิบไมโครนะครับผม เปลี่ยนใส่ ยี่สิบสองไมโครเข้าไปนะครับผมตัวนี้นะครับ
ก็คือ หกตัวนะครับต่อผ่าน C นะครับผมก็ต่อที่หกบวกนะครับเราก็ต่อตรงไปนะครับผมการต่อนะครับ
ส่วนซีเก้าตัวนี้นะครับผม ค่าเดิมอยู่ที่สองจุดสองไมโครนะครับก็ใส่เป็นสิบไมโครเข้าไปนะครับผม
นี้นะครับ
แรงดันนะครับผมที่รับได้คือห้าสิบ
การต่อต้องโดน
โวลต์นะครับฝั่งซีหกนะครับซี
นะครับทั้งสองฝั่งนะครับผม
เก้า ก็สิบหกโวลต์ก็ได้นะครับผม
เสียบไปนะครับ นี่นะครับ
เอาลองมาเปลี่ยนนะครับผมตอนนี้อาการที่เจอก็หายนะครับผมที่มันติดติดดับดับๆนะครับผม
โอเคเอาเสียบไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมมาที่ตัวตู้เลยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับใครเจอปัญหานี้ก็
ตู้
ลองไปแก้ไขกันดูนะครับผมว่ามันหายจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับผมขอบคุณมากที่ครับที่ติดตามครับผมแล้วเจอกันครับ
ใช่ลง ต่อ ผมไม่ได้ต่อผมยังไม่ถูก